สวัสดีครับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมาหว่านปุ๋ยข้าวกันนะครับ อายุก็ได้50วันเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้าวอายุ100วันนะครับแต่ไอที่ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น5451นะครับ อายุ100วัน ถ้าเป็นข้าวทุกๆพันเนี่ย นะครับที่อายุ100ถึง120วันเนี่ยเราก็จะทำการหว่านปุ๋ยรอบ3ในช่วงอายุ 45-50 วันนะครับ หรือถ้าเรากะเกณฑ์ไม่ได้ ให้พวกท่านสังเกตลำต้นตรงนี้นะครับ ลำต้นข้าวเนี่ยจะออกกลมนะครับ มีปลายปลาทูนิดๆโผล่ออกมานะครับให้สังเกตตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีการสังเกตเต่าทองครับมันจะมีเต่าทองตัวสีส้มๆแดงๆครับนั่นแหละเขาจะมากระจุกตัวกันบนใบข้าวเราเต็มเลยนะครับอันนั้นก็ไม่ต้องตกอกตกใจอะไรนะครับเพราะว่า เขากำลังจะมากิน แมลงชนิดหนึ่งที่ จะสิงสถิตอยู่กับรวงข้าวช่วงออกมาตากเกสรเนี่ยมันจะมีแมลงอยู่เต่าทองเขาจะมารอเรียบร้อยนะครับเต่าทองก็คือตัวนี้นะครับนี่ ทุกท่านเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวแป๊บนึงไปไหนอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่มาดูลักษณะกันก่อนก็ได้นะครับเติมน้ำเสร็จวันนี้ผมจะมาวานปุ๋ยนะครับนี่ ลักษณะทุกท่านดูลักษณะต้นข้าวนี่นะครับ เห็นกันไหมครับนี่ ใบธงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยจะอยู่คู่กับ ใบที่ไม่ใช่ใบธงแต่ยังไม่ออกมานะครับท้องยังไม่บาง ก็ให้ทำการหว่านปุ๋ยรับท้องนะครับเขาเรียกหว่านปุ๋ยรอบที่3นะครับ ถ้าเป็น ท่านอื่นก็ให้หว่านเป็นรอบที่2แล้วแต่นะครับจะหว่านรอบ2รอบ3ก็แมลงตัวนี้นะครับนี่ ทุกท่านดูนะครับนี่เห็นไหมครับไอ้ไหนๆที่เดินตัวสีออกแดงๆส้มๆเนี่ยครับ เห็นไหมเนี่ยที่เดินอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ เต่าทองที่เขาจะมารอตอนข้าวออกรวง นี่คือ จุดที่เราจะสังเกตนะครับว่าข้าวเรากลมหรือยังจะท้องหรือยังก็คือตัวนี้แหละนะครับ ลักษณะข้าวก็จะอยู่ในลักษณะที่นี่นะครับ เห็นกันไหมครับก็จะกลมประมาณนี้นะครับ ก็เราก็จะเริ่มหว่าน หลังจากเราหว่านเสร็จเราก็ อ๋อไม่ใช่นะครับหลังจากเราเติมน้ำเสร็จเนี่ย ก็ให้พวกท่านรอวันหรือ2วันนะครับหรือจะหว่านเลยก็ได้นะครับนี่ ก็ช่วงก็ประมาณนี้นะครับนี่ ท่านดูตรงนี้นะครับลำต้นนี่ นะครับลำต้นก็ประมาณนี้เนี่ยครับ จะประมาณนี้ดีที่สุดนะครับ ก็คือว่าใบธงจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับจะกัดหางปลาทูนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็หลังจากเราฉีดปุ๋ยแล้วอะ เราก็เนี่ยครับระดับลำต้นเนี่ยประมาณที่ผมจับเนี่ยจะมีท้องอยู่ข้างในแล้วนะครับ เนี่ย แต่ท้องก็ยังไม่บางนะครับ ถ้าเป็นข้าวที่เรามั่นใจกับ ร้านข้าวนะครับที่เราซื้อเนี่ยก็คือว่า เราไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับเพราะว่าข้าวเขาจะ จัดข้าวดีๆมาให้เราแต่อย่างผมเนี่ยอาจจะปนก็ได้นะครับเดี๋ยวดูก่อนทำไมบางจุดก็ท้องบางจุดก็ไม่ท้องนะครับ ลักษณะ คือมันกัดหางปลาทูไม่เท่ากันนะครับ ก็ เดี๋ยวไปหว่านปุ๋ยกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตามที่บอกนะครับว่าข้าวลักษณะนี้ก็ใส่ปุ๋ยรอบ3นะครับถ้าใครจะใส่ปุ๋ยรอบ3รอบ2ก็ตอนนี้เลยนะครับลักษณะจะประมาณนี้ถ้าพูดถึงลักษณะแต่ถ้าใครไม่มีเวลาดูนะครับ ก็ให้หว่านช่วง50วันนะครับคือข้าวอายุ100ถึง120วันเนี่ยให้หว่านช่วง50วันนะครับถ้าข้าวอายุต่ำกว่า100วันให้หว่านช่วง40วันนะครับ จบไปนะครับกับ คลิป การดูลักษณะก่อนหว่านปุ๋ยรอบ3นะครับ ของผมเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าผมใช้สูตรปุ๋ยอะไร ก็มาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้ก็เป็นคลิปเริ่มต้นที่ผมหว่านปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ให้ คุณแฟนถ่ายให้นะครับก็ผมก็จะหว่านเองนะครับ สูตรปุ๋ยที่แนะนำให้หว่านก็จะมีสูตร15 5 20นะครับ15 78 13 7 21นะครับ คือสูตรใดๆก็ได้นะครับที่ตัวหน้าน้อยกว่าตัวท้ายนะครับส่วนผมก็จะใช้ปุ๋ยทิพย์นะครับ15 5 20ทำไมเราถึง เน้นตัวท้ายมากกว่าตัวหน้าเพราะว่า ข้าวลักษณะที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยจากต้นคลิปนะครับว่าข้าวเนี่ยมันมีลักษณะใบธงนะครับใบเขียวอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเป็นพวกตระกูล95 85หรือพวกตระกูล100วันเนี่ย นะครับ100วันขึ้นไปเนี่ยข้าวจะมีลักษณะใบเขียวนะครับเขียวมากด้วย จึงทำให้เราไม่ควรจะผสมใส่ยูเรียเด็ดขาดนะครับควรจะใส่แค่สูตรอย่างเดียวนะครับ ในรอบที่3หรือรอบที่2แล้วแต่นะครับ ส่วนรอบที่1กับรอบที่2เนี่ยเราสามารถเอา ยูเรีย1ลูกนะครับผสมกับ15 5 20หรือผสมตามที่พวกท่านเห็นในคลิปเนี่ยนะครับอันนี้ผมแบ่งเป็นครึ่งลูกครึ่งลูกเพราะว่ากลัวจะยกไม่ไหวนะครับก็เลยแบ่งเป็นครึ่งลูกครึ่งลูกนะครับอันนี้ที่หว่างก็จะประมาณ4ลูกหรือ3ลูกนะครับต่อ10ไร่แต่อันนี้ผมใช้แค่3ลูกเพราะว่า นามันมีแค่8ไร่นะครับ ก็ ข้าวพวกท่านเนี่ยถ้าเขียวดังที่ภาพที่ผมเป็นอยู่เนี่ยคือเขียวระดับเนี่ยก็สามารถใช้ปุ๋ยสูตรนี้ได้เลยนะครับ คือมันคงจะไม่เขียวไปกว่านี้หรอกนะครับหลังจากเราฉีดปุ๋ยแล้วก็ให้พวกท่านทำการฉีดยาเชื้อรานะครับยาเชื้อรา ก็แนะนำไปแล้วนะครับยาเชื้อราในช่วงนี้ก็คือช่วงกลมหรือช่วงกัดหางปลาทูเนี่ยก็จะกลายเป็นพวกออติว่านะครับ ไต พิโนโคนาโซนนะครับ แล้วก็พวกหนอนแมลง คือช่วงระยะเวลาเนี้ยก็คือเน้นหนอนกอหน่อยนะครับอย่าไปชะล่าใจเพราะว่าหลังจากที่ผมเดินหว่านไป เมื่อบ่ายเนี่ยนะครับคือแนะนำให้หว่านตอนช่วงบ่ายๆสายๆนะครับอย่าหว่านเช้าเพราะว่า น้ำค้างจากฤดูหนาวเนี่ยมันจะเกาะตามใบข้าวเยอะนะครับ ทำให้ปุ๋ยพวกท่านเนี่ย ไปตกค้างตามกาบใบต่างๆทำให้ใบข้าวเป็นโรคได้นะครับ ก็ฝากเตือนด้วยนะครับส่วนผมก็จะหว่านประมาณบ่ายๆนะครับบ่ายๆก็คือตกเย็นๆนั่นแหละนะครับ ก็ลักษณะข้าวก็เขียวประมาณนี้นะครับก็สามารถใส่ ปุ๋ยสูตรได้เลยผมไม่แนะนำให้ใส่ยูเรียนะครับเพราะว่าข้าวใบ ลักษณะที่พวกท่านเห็นเนี่ยใบมันเขียวนะครับมันเป็นใบสุดท้ายหรือร่างสุดท้ายมันจะเขียวง่ายนะครับแล้วโรคแมลงก็จะรุมเร้าเยอะ นี่ขนาดหว่านไปตอนบ่ายเนี่ยจากที่เดินลงไปดูเนี่ยเราดูริมๆอย่างเงี้ยเหมือนมันไม่มีอะไรนะครับ เหมือนข้าวไม่เป็นโรคไม่เป็นเชื้อราไม่เป็นหนอนแต่จริงๆแล้วหนอนกอผีเสื้อนี่เต็มเลยครับกำลังเริ่มเข้ามา หลังจากที่ผมเคยบอกไว้ว่าเมื่อเราเติมน้ำปุ๊บปัญหาก็จะเกิดนะครับ ให้พวกท่านลองสังเกตจากนาพวกท่านดูนะครับหรือถามคนหว่านก็ได้หรือถามโดรนก็ได้โดรนมันจะเห็นคนหว่านจะรู้นะครับว่าตรงไหนเป็นโรคอะไรเชื้อราแมลงหนอนอะไรกินตรงไหนเขาจะรู้ครับ ส่วนพวกเราที่ไม่ได้จ้างเนี่ยเราก็ถามได้นะครับส่วนตัวผมหว่านเองนะครับ ถึงทำให้ ผมรู้ว่าตรงไหนจุดบอดจุดเสียนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีหนอนมีอะไรมารบมากวนแล้วเดี๋ยว จบคลิป หว่านปุ๋ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปศึกษาเรื่องยากันต่อนะครับว่าผมใช้ยาอะไรบ้างนะครับจดกันไว้ให้ดีนะครับส่วนปุ๋ยเนี่ยในรอบที่3ก็จะใส่15 5 20นะครับเพียวๆ3ลูกต่อ8ไร่หรือ4ลูกต่อ10ไร่นะครับ ส่วนในรอบแรกก็ใส่ไปเลยครับยูเรีย1ลูกผสมกับ15 5 20 3ลูกรวมกันเป็น4ลูกนะครับ หว่านในอัตรา10ไร่ รอบ2ก็ใช้สูตรเดียวกันครับ รอบแรกก็จะใช้อยู่ที่อายุประมาณ15วัน นะครับ ในข้าวอายุสั้นนะครับข้าวไม่เกิน100วันเราจะใช้อยู่ที่15วันนะครับ35วัน แล้วก็45วันนะครับหรือ50วันไม่เกินนั้นนะครับ ส่วนอายุยาวนี่ก็จะใช้อยู่ใน20วันถึง25วันนะครับรอบที่2ก็จะใช้อยู่40วันนะครับถึง45วันรอบที่3นี่จะอยู่ที่55วันนะครับหรือ50วัน แล้วแต่นะครับ ก็ให้ สังเกตต้นข้าวให้ดีนะครับส่วนไอ้คลิปแรกที่ต้นคลิปที่พูดมาก็คือพวก เต่าทองเนี่ยมันจะมากินแมลงที่เกาะตามรวงข้าวเรานะครับมันจะเป็นตัวแมลงตัวสีดำมีหนามนะครับเขาเรียกตัวหนามนั่นนะครับ พวกเต่าทองพวกนี้มันจะมากินไข่มันครับ เราก็ไม่ต้องไปกำจัดมันหรอกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่เข้าใจตัวยาหรืออะไรเนี่ยบางท่านก็ถามมาหลายท่านเหมือนกันนะครับว่า ทำไม รอบนี้ผมถึงให้เน้นยาหนอนกอแรงๆยาดูดซึมแรงๆเพราะว่ามันเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเป็นหนอนเป็นอะไรเนี่ยก็ป้องกันดีกว่านะครับยิ่งคุมตอนนี้ได้ดีเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์การออกรวงมาพร้อมแล้วก็ออกรวงไม่ขาวไม่เสียเนี่ยจะมีน้อยนะครับ แต่ถ้าพวกท่านรอให้เป็นในช่วงนี้หรือว่าเป็นถึงขั้นรุนแรงเนี่ยพวกท่านอาจจะข้าวอาจจะแท้งไม่ออกรวงนะครับเป็นโรคจูนะครับ หรือออกรวงไม่สุดเป็นเชื้อราคอรวงหรือรวงขาวจากหนอนกอจากบัวเจาะนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ยาแรงดีกว่านะครับฉีดเพราะว่าหลังจากเราใส่ปุ๋ยยังไงเราก็ต้องฉีดนะครับ ผมเคยทำคลิปในข้าวมะลิไปแล้วนะครับหลังจากหว่านปุ๋ยแล้วไม่ฉีดยาก็อย่างที่ภาพที่พวกท่านเห็นนะครับลองย้อนกลับไปดูว่า คลิปที่ผมเขียนไว้ว่า ฉีดใส่ปุ๋ยแล้วไม่ฉีดยามันเป็นยังไงก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับก็คือโอ้โหหนอนเข้าทำลายเยอะนะครับ น้ำก็อยู่ในลักษณะเฉาะแฉะนะครับ ก็เดี๋ยว หลังจากเราใส่ปุ๋ยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำการฉีดยาหลังจากฉีดยาพวกท่านนับไป 7-10 วันนะครับก็จะให้ฉีดเร่งอีกรอบหนึ่ง ระยะต่อไปนี้เราก็จะเริ่มใช้ปุ๋ยเกล็ดกันแล้วนะครับ หลังจากเราพ้นการใส่ปุ๋ยได้10 วัน ท่านไหนที่มีคำถามมีอะไรไม่เข้าใจนะครับก็ติดต่อมาทางไลน์ได้นะครับปรึกษาฟรี PRONPHOB นะครับไลน์ผมปรึกษาฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่าย เรามาพูดถึงก่อน ทำไมยาที่ผมแนะนำให้พวกท่านใส่เนี่ยในช่วงนี้ทำไมผมถึงไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเกล็ด พวกท่านเห็นปุ๋ยที่เราหว่านลงดินไหมครับ เสร็จแล้วข้าวมันก็จะเริ่มกินปุ๋ยที่เราหว่านลงดินนะครับบวกกับ กรดอะมิโนแคลเซียมโบรอนธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยนะครับ เชื้อราแมลงเนี่ยข้าวมันก็จะดูดน้ำถูกไหมครับดูดน้ำเสร็จมันก็จะดูดปุ๋ยเข้าไปในลำต้นทำให้ใบมันเขียวขึ้นเรื่อยๆเสร็จแล้วพวกท่านก็ไปใส่ปุ๋ยเกล็ดเชื่อไหมครับว่าระยะที่พวกท่านเห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย คือระยะที่ข้าวเป็นจุดอ่อนแอเป็นช่วงที่ข้าวอ่อนแอที่สุดนะครับฟังดีๆเป็นช่วงที่ข้าวอ่อนแอที่สุด ผมถึงได้แนะนำให้ใส่ทางดินนะครับแล้วก็ฉีดรักษาด้านบนแทนนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ฮอร์โมนปุ๋ยเกล็ดเนี่ยเขาเรียกปุ๋ยเกล็ดเนี่ย พวกท่านจี้ไม่ได้นะครับยิ่งจี้ตรงไหนยิ่งไหม้ตรงนั้นยิ่งยาจับใบนะครับพวกยาตระกูลร้อน EC เนี่ยนะครับเว้นได้งดได้ก็งดนะครับ ถ้าพวกท่านไม่เชื่อก็ลองดูได้นะครับผมก็ ไม่ได้ว่าอะไรก็ลองได้นะครับส่วนใครที่ไม่ฉีดป้องกันไม่ฉีด ป้องกันหรือว่ารอให้เป็นก่อนก็ลองได้นะครับระยะเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่มีใครกล้าลองหรอกครับผมกล้าพูดเลยว่าเติมน้ำเสร็จทุกท่านไม่กล้าลองหรอกครับ เพราะว่าทุกคนที่ทำข้าวเนี่ย รู้อยู่แก่ใจนะครับว่าหลังจากเติมน้ำแล้วเนี่ย ในนาข้าวพวกท่านมันมีตัวอะไรอยู่บ้างผมจะบอกเลยนะครับ แล้วก็ให้สังเกตนกกระยางแดงกับอีตุ๊กนะครับถ้านกกระยางแดงอยู่กับอีตุ๊กอยู่เยอะเนี่ยแปลว่าหนอนพวกท่านหนอนกอเยอะนะครับให้ป้องกันดีกว่ารอให้เป็นยังไงผมก็ยังพูดคำเดิมนะครับ เพราะว่าคลิปผมทดลองมาแล้วนะครับอะไรที่ผมมาพูดในคลิปผมทดลองมาหมดแล้วครับ ไอ้ที่บอกว่าใส่ปุ๋ยแล้วอย่าไปฉีดยารอให้เป็นอ๋อผมเป็นแล้วครับแล้วฉีดแล้วมันเสียหายก่อนนะครับ ต้นบางต้นนี่เสียไปเลยนะครับ ก็การใส่ปุ๋ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับบางทีจุดไหนที่เราดูว่ามันงามๆเนี่ยหรือว่านาหล่มที่ลุ่มเนี่ย ก็แนะนำให้พวกท่านใส่เผาๆนะครับอีตรงนั้นอ่ะเราไปใส่หนาตรงแจ้ๆเตี้ยๆนะครับก็ใส่เยอะได้นะครับ เดี๋ยวปุ๋ยมันไปเองครับละลายไปเอง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้า ไม่เข้าใจอะไรก็เขียนตอบใต้ล่างคอมเมนต์คลิปนี้ได้นะครับวันนี้ก็เสียเวลาเยอะแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ขอบคุณครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ